ประชุมสัญจรสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดที่จังหวัดอุตรดิตถ์คุณพร้อมแล้วหรือยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสมาชิกสมาพันธ์ทุกท่านเลยนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พี่บุญชูอ่ะบุกเชียงใหม่เลยค่ะ บุกมาถึงบ้านนะคะ วันนี้มาเพื่อที่จะอ่า อ่าสัมภาษณ์ท่านประธาน ภาคของเรานะคะ คุณอาที่เป็นรองประธานภาคด้วย
ฐานะผมสุภา
แล้วก็เป็นประธานจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ต้องขอบคุณพี่บุญชูนะคะ ที่มาถึงบ้านค่ะ มาเพื่อที่จะ สัมภาษณ์แล้วก็มาเพื่อที่จะ พี อาร์ ให้พี่ๆน้องๆเราทั่วประเทศได้เห็นนะคะ การจัดงานของเราครั้งนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณท่านประธานอุตรดิตถ์ค่ะ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นะคะ ในการจัดงานประชุมครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ท่านเลขากบนะคะ ที่ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ ในการที่จะจัดงานนี้เพื่อพี่น้องเราทุกคนที่จะมาในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้นะคะแล้วก็ท่านประธานภาคก็ติดตามผลงานนะคะ ขอบคุณ คือต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆการการสนับสนุนของสมาชิกสมาพันธ์เรานะคะ ในการที่จะร่วมมือร่วมใจแล้วก็เสียสละเวลาที่จะมาในงานประชุมของเราที่มีจิตอาสา
ขอบคุณครั้งนี้
ขอบคุณที่เสียสละเวลา ขอบคุณทุกการเดินทางนะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนให้มากันทุกท่านนะคะ งานนี้นะคะ เรามีไฮไลท์ตอนเย็นเลยล่ะค่ะ สิ่งที่เราจะเจอกันก็คือเราจัดงานประชุมที่จังหวัดอุตรดิตถ์ใช่ไหมคะ แต่เราอะค่ะ เราจะได้ชิมอาหารของอร่อย สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะ ของดีของเด่นแต่ละจังหวัดที่จะมารวมกันในงานนี้เลยอะค่ะ ว่าอะไรจังหวัดไหนจะเอาอะไรมาแข่งขันกัน และอะไรที่อร่อยนะคะ จะพี่น้องที่มาก็จะได้ชิมกันนะคะ ว่าเราจัดงานครั้งนี้เพื่อ เชื่อมสัมพันธ์ละค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกันนะคะ มิตรภาพดีๆที่เราจะมีให้กัน แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ แชร์ว่าเราใน ภาคเหนือเราจะมียุทธศาสตร์อะไร เราจะทำอะไรกัน เราจะช่วยพี่น้อง เอส เอ็ม อี แบบไหน เราจะขับเคลื่อนแบบไหนกันนะคะ เราจะพบกันวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นะคะ และจะต้องย้ำนะคะ วันที่คืน ยี่สิบสอง นะคะ ทุกท่านห้ามพลาดนะคะ เราเป็นธีมล้านนานะคะ เราไปจัดที่เรือนลับแลนะคะ เรามีประวัติของเมืองลับแลที่นั่นดีๆ ทุกท่านต้องมาฟังนะคะ ค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะ ว่าอย่าพลาดงานนี้ต้องมาให้ได้นะคะ มาเจอกันค่ะ เราเจอกันนานๆครั้งหนึ่งนะคะมิตรภาพท่านค่ะเดี๋ยวเราพบกัน
ขอบคุณภาพที่ดี
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจสร้างพลัง เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือเชื่อมโยงร้อยใจ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน บุญชูกมุตมาโนชเลขาธิการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือ รายงาน